สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
ครับผม
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการศาสตร์แห่งธรรมะพระราชา ผมสุธีสุขสากลครับ
นพดล ทิติภาธรครับ
พบกันยามเช้า ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกคลื่นวิทยุกระจายเสียงในเครือกองทัพบกทั่วประเทศครับ
เจอกันในยามรุ่งอรุณเช่นเคยครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
ครับ อ่า หกแปดเนี่ยก็ถือว่าหนักหนาสาหัสสำหรับใครหลายๆคนนะครับ
ครับ
อ่า หกเก้า หลายคนก็พยากรณ์ว่าฉันก็น่าจะพอพยุงได้นะครับ
ครับ
เพราะว่า หกแปด นั้นก็มีพลังมีความแข็งแกร่ง พอสมควรมีภูมิ
มีภูมิเหรอ <chuckles>
<laughs> หลังจากที่โดนหลายทิศหลายทางเหลือเกินนะฮะ
ครับ ครับ เรามี อ่า ประสบการณ์ในเรื่องใดๆ เราก็จะรู้สึกว่าเรื่องนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่ทำให้เรา อ่า รับมือได้ดีขึ้น
อืม
นะครับ
ครับ
อืม
ก็มีคำถามว่าปี หกแปด ที่ผ่านมาเนี่ยเราสงสาร <laughs> อวัยวะของร่างกายส่วนไหนมากที่สุดนะ
อืม
หลายคนก็มีคำตอบนะฮะบางคนบอกว่าสมอง
ครับ
โอ้ฉันใช้สมองมากเลย
<chuckles>
บางคนบอกว่าเท้า โอ้เดินตลอด
อืม
ต้องออกจากบ้านไม่ออกจากบ้านไม่ได้ตังค์
บางคนบอกมือ
อืม
อืม ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกิน
ครับ
บางคนบอก โอ้โห ต้องใจเลย เพราะคิดมาก
อืม
รับภาระทางหัวใจหนักเหลือเกินนะฮะ อืม อวัยวะทุกส่วนสำคัญทั้งสิ้นนะฮะ บางคนก็ไม่รู้หรอกว่าเราไปทำร้ายอวัยวะส่วนนั้นมากเหลือเกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการบริโภค การกินนี่แหละนะฮะ บางคนก็ชอบอาหารรสจัด
ครับ
เค็มจัดจัด เผ็ดจัดจัด นะฮะ มันก็อร่อยจริงอะ แต่ว่าสิ่งที่มีผลตามมาก็คืออวัยวะภายในของเรา ไม่ว่าจะเป็นไต ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะนะฮะ บางทีก็เกิดปัญหาตามมา เนื่องมาจากพฤติกรรมการบริโภคนี่แหละนะฮะ
ครับ
ครับ
อืม หลายคนก็บอกว่า เออ เราก็ อ่า ต้องลดความแรงของ อ่า อาหารมาหน่อยนึงนะฮะโดยเฉพาะรสต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วกินรสจืดเนี่ยดีที่สุดนะแต่ว่าคนไทยบอกกับรสจืดไม่ถนัดอ่ะ
ยืดชีวิต อืม
เออ
ไม่มีสีสันนะ
ไม่มีสีสันเท่าไหร่
อืม
นะแต่ถ้าเป็นของของคนเวียดนามเนี่ยเขา เขาจะไม่ค่อยเผ็ดมากนะ
อืม
เออ อาหารเขาจะจืดๆนะ คนญี่ปุ่นก็จืดๆใช่ไหมฮะ
ครับ อ่ะ รสชาติอาหารก็ ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละประเทศนะครับ เหมือนคนไทยเวลาที่ไปต่างประเทศก็มักที่จะเอาน้ำพริกติดมือไปด้วยนะฮะ
ครับ คือถ้าไม่ได้กินไม่มีแรง เหมือนนักวอลเลย์บอลของเรานะ
<chuckles> ครับ
สาวไทยหลายคนเวลาไป ไปเล่นลีกต่างประเทศต้องพกไปด้วย
อืม
บอกถ้าไม่เผ็ดไม่มีแรงตี
<chuckles> นะครับ นั่นก็คือความชื่นชอบ
ครับ
นะฮะส่วนตัวนะครับ เหมือนกับเรื่องราวที่เรา อ่า ชื่นชอบในการใช้ชีวิตที่เรียกว่าไลฟ์สไตล์นะฮะ บางคนเนี่ย อ่า ชอบฟังเพลง บางคนบอก อืม เงียบๆดีกว่า นะฮะอาจจะชอบแบบอยู่เงียบๆในวันหยุดเลยนะฮะ
อืม
แต่บางท่านบอกโอ้ไม่ได้เลยวันหยุดถ้าไม่เปิดเพลงมันก็ดูเหงาเกินไป
อืม ครับ
อ่า ต้องเปิดเพลงนะครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอีกเหมือนกัน ในช่วงเทศกาลปีใหม่นึงทำให้เราเห็นเลยว่าแต่ละคนนั้นอาจจะมี ไลฟ์สไตล์หรือความชื่นชอบนะแตกต่างกัน บางคนชอบเขา บางคนชอบทะเล บางคนชอบป่า
อืม
นะฮะ บางคนชอบแนวธรรมชาตินะฮะ
ครับ
อืม
ไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
โดยเฉพาะหลายคนชอบเขาช่วงนี้นะ เพราะว่าช่วงที่มีอากาศเย็นๆ
อืม
หลายพื้นที่
ครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ครับ
ขับรถขับราก็ อ่า ระมัดระวังนิด โดยเฉพาะเส้นทางที่เราไม่ชินเนาะ
อา
เรื่องของ อ่า จี พี เอส นำทางเนี่ยครับ
อืม
อืม
ครับ
ถ้าใช้ในยามโพลเพลนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่ครับอาจจะ
ใช้ในยามกลางวันดีกว่านะครับ
ครับ
ผมว่าจะดีกว่า
ครับ
เรายังมองเห็นทัศนวิสัยช่วยในการตัดสินใจไปในตัวด้วย
ใช่ครับ ในปีใหม่นี้นะครับ ก็เป็นเหมือนทุกๆปีเราก็จะได้รับพรพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากพระบรมวงศานุวงศ์นะครับ เช่นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ครับ
นะครับ ก็พระราชทานพรปีใหม่ อย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ปีมะเมีย ปีม้าน่ารักนะฮะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน ภาพวาดฝีพระหัตถ์นะฮะ พร้อมด้วยข้อความนะครับว่าปีมะเมีย ปีม้าน่ารัก สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะฮะ ปี ปีมะเมียนี้หรือคือปีม้า มีประโยชน์นักหนาช่วยเราได้ เป็นพาหะช่วยเราไปไกลๆ เดินไม่ไหวมีม้าพาจรลี สภากาชาดทำฟาร์มม้ามานานครัน ทำเวชภัณฑ์เซรุ่มเป็นแหล่งที่คนงูกัดกาชาดช่วยชีวี ม้าทุกตัวเราเลี้ยงดีจนแก่ชรา
ครับ
ครับ
โอ้ นี่ม้าก็มีส่วนช่วยชีวิตนะ
มีส่วนช่วยชีวิตด้วยนะฮะ
เออ
เนี่ยก็เป็นภาพ ภาพวาดฝีพระหัตถ์ที่น่ารักเรียกว่าทุกปีเลยนะฮะ พระองค์ก็พระราชทานให้ปวงชนชาวไทยนะครับ
อืม
แล้วก็สมเด็จพระสังฆราชนะฮะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ก็โปรดประทานพระรูปนะครับ ซึ่งฉายในพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เบื้องหน้าองค์พระพุทธอังคีรส แล้วก็ลายพระหัตถ์เชิญพุทธศาสนสุภาษิตบทที่ว่านิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีนะเชิญมาเป็นพระคติธรรม สำหรับความสุขปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมด้วยพร ประทานว่า เนื่องในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอท่านจงเป็นกตัญญูกตเวที เพื่อถึงฐานะแห่งคนดี ผู้เจริญสุขทุกเมื่อเทอญ
ครับ เอ่อ จริงๆแล้วเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สำหรับคนไทยแล้ว ก็ถือว่าเป็นเทศกาลแห่งความกตัญญูกตเวทีได้เหมือนกันนะครับ
ได้เลยนะครับ
ที่เราทำกันมาเนิ่นนานนะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็น สงกรานต์ก็ดีหรือปีใหม่ก็ตามเนี่ย ก็จะมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน
ครับ
คนไทยก็ถือว่าวันหยุดแบบนี้แหละเหมาะควรที่จะได้ไป ทำกิจกรรมของครอบครัว กลับไปเยี่ยมไปหา คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะฮะให้ลูกให้หลานได้ไปกราบไปไหว้ นะครับ แม้จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ การเดินทางนั้นค่อนข้างจะ หนาแน่นนะ การจราจรเนี่ยนะฮะแต่หลายคนก็บอกว่าจะเอาช่วงอื่นมันก็ไม่มีวัน
อืม ครับ
หยุดติดต่อกัน สี่ถึงห้า วันแบบนี้ นะฮะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกช่วงนี้นะฮะแต่หลายคนก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะ
ใช่ฮะ
ดูมัน
อืม
ก็ชอบแบบเนี้ย
เป็นส่วนหนึ่ง
เออ ครับ
เป็นส่วนหนึ่งในบรรยากาศ
คือถ้าแบบเรียบง่ายแบบคนไม่ค่อยเดินทาง
อืม
เดินทางแบบ อ่า หลังจากเทศกาลบางคนก็ไม่ชอบ บางคนชอบแนวนี้เลย
อา ใช่ ใช่ครับ เหมือนไปงานเทศกาลดนตรี Music Festival อะไรเงี้ยนะ
อืม
คนเยอะแออัดยืนเบียดเสียด ไม่มีเก้าอี้นั่งดูอะ ยืนอยู่ตลอดรายการ
ครับ
แต่ก็กลับมาเล่าด้วยความเบิกบานใจว่าสนุกดี
ขอเป็นส่วนร่วม
อา
ในงานใหญ่ๆแบบนี้
ได้ไปมีส่วนร่วมในเทศกาลนี้ด้วยครั้งนี้ด้วยนะครับ แม้ว่าอาจจะต้องเข้าคิวรอเข้าห้องน้ำห้องท่า
อืม
นานหน่อย
ครับ
นะครับ อ่า พูดง่ายๆก็คือได้บรรยากาศนั่นเอง
อืมหลายคนบอกอยากสะดวกสบายก็อยู่บ้าน
นะครับ
ไม่ต้องไปไหน
อืมครับ
นะฮะ
การเที่ยวก็มีทั้งสุขนิยม ทุกข์นิยมอะนะ
สองอย่างนะครับ
<chuckles> อาจจะลำบากบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
<chuckles>
ก็เหมือนกับชีวิตของคนเรา นะครับ ที่ เอ่อ ลองไปถามคนที่เป็นนักวิ่งเนี่ยนะครับ อ่า คนบางคนวิ่งเป็น ยี่สิบสามสิบ กิโลเนี่ยนะครับ เขามีความสุข ที่ได้ไปร่วมกิจกรรม นะครับ ไอ้เรื่องเหรียญรางวัล
ครับ
เรื่องของที่ระลึกอะไรต่างๆ เป็นของแถม
อืม
นะ แต่การที่ได้ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน การวิ่งครั้งนั้น จะเป็นมาราธอน มินิมาราธอนอะไรก็ตามแต่เนี่ย เขาถือว่าเป็น เป็นกิจกรรมที่เขา เขาโปรดอะ
ครับ
นะฮะ
ที่สำคัญได้รู้จักเพื่อน ร่วม อ่า อาชีพด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
อาจจะนำไปต่อยอดอาชีพที่เราทำอยู่
ใช่ ใช่ครับ
ก็ได้นะครับ
กัลยาณมิตรอาจจะเกิดขึ้นใน ในอาชีพหรือในสิ่งที่เราสนใจ เหมือนกับหลายคนนะครับ ผมเคยไปเจอที่ ดินแดนพุทธภูมิ ที่อินเดียที่เนปาลนะฮะ
อืม
นะครับเขา เขาบวช ทุกครั้งที่มีโอกาส
ครับ
นะฮะเปิดรับสมัคร คนที่ไปบวชในโครงการต่างๆในโอกาส
ไม่ เราไม่
นั้นเนี่ยก็มีความ อิ่มใจนะครับ มาดูว่าคนไทยในปี ในปีนี้หรือในแต่ละปีเนี่ยเขาต้องการอะไร นะครับเขามีการสำรวจนะ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเขาออกสำรวจความคิดเห็น
ครับ
นะครับโดยการสำรวจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กลุ่มตัวอย่างเก็บข้อมูลในช่วงปลายปลายปีที่ผ่านมา
อืม
นะครับว่า คนไทยเนี่ย ส่วนใหญ่ จะไป สังสรรค์เออจะจัดงานปีใหม่เทศกาลปีใหม่จะมีความสุขได้อย่างไรเขาบอกว่าหนึ่งจัดงานปาร์ตี้
แนวนี้นะ
จัดงานปาร์ตี้อ่าจัดงานปาร์ตี้กินเลี้ยง
ครับ
หมูกระทงหมูกระทะอะไรเงี้ยมีความสุข
เพลินไป อันนี้คนไทยชอบ
เพลินไปคนไทยชอบ
ครับ
รองลงมาคือเดินทางท่องเที่ยว อืมคือกินเนี่ยชอบกินเลี้ยงเนี่ยมาอันดับหนึ่ง
อืม
ได้กิน
เรื่องเรื่องกินเรื่องใหญ่
เรื่องกินเรื่องใหญ่นะฮะเรื่องเที่ยวเรื่องรอง
ครับ
รองลงไปคือเที่ยว จะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามอันนี้รองลงไป รองลงไปอีกก็คือไม่ออกไปไหนอยู่บ้าน เก็บกวาดบ้าน
อืม โอ้โฮ ก็ดีนะ
<laughs>
ขี้จิ้งจกเยอะช่วงเนี้ยนะ
เออปีละครั้งนะฮะ อันดับสุดท้ายเลยก็คือ ไปวัดว่างั้นอันดับที่สี่ ไปวัดอยู่อันดับสี่นะ
ครับ ก็ยังดีที่ติดอยู่
อืม อืมเออติดอยู่ <laughs> ยังติด top five อยู่
ในอันดับสี่ เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลาย ๆ วัดเขาก็พัฒนาพื้นที่นะ
อืม
มีการปรับภูมิทัศน์อะไรต่าง
อืม
ๆ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือห้องน้ำห้องท่าก็ สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ลองสังเกตดูนะครับ
ครับ ครับอันนี้คือวิธีการ สร้างความสุขในช่วง ปีใหม่ว่าทำกันอย่างไรได้บ้างอย่างนั้นก็ยังมีวัดอยู่คืนนั้นคืนนี้ คืนส่งท้ายปีก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีกันหลายวัดด้วยกัน
ครับ
นะครับก็ไปร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่ประมาณ สี่ทุ่มเป็นต้นไปนะฮะ
อืม ครับ อยู่ใกล้วัดไหนก็ลองด้อม ๆ มอง ๆ ดูว่า เออ วัดแถวบ้านเราจัดไหม
ครับ ครับ
ถ้าจัดก็ไปร่วมนะครับ
ครับถ้าโซนกลางก็มีวัดอรุณราชวรารามวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดสะเกศ
ครับ
ภูเขาทองนี่ก็มีการจัดงานด้วย
อืม
ครับ
นะฮะ เออ แล้วเที่ยงคืนอย่าลืมนะ ร้องเพลงชาติไทยนะ
อ๋อใช่ฮะเที่ยงคืนเป้งเนี่ยนะ อ่าเข้าสู่ปีใหม่เริ่มต้นปีใหม่ด้วยบทเพลงเรียกว่าคนไทยไม่ลืมกันก็ต้องไม่ลืมเพลงชาติไทย ขับร้องให้กู่ก้องไปพร้อมกันเลยเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยเนี่ย
ครับ
นะครับ
ถ้าหากว่าอยู่ในช่วงที่เราเดินทาง แล้วก็อาจจะไม่ได้ดู อ่า ที่เขา ถ่ายท่งถ่ายทอดไม่รู้จะมีถ่ายถ่ายถ่ายทอดหรือเปล่านะที่จะร้องพร้อมกันทั่วทั่วประเทศเนี่ยนะฮะเราก็บันทึกคลิปเองเลยแล้วก็มาโพสต์ทีหลังเดี๋ยวก็มีคน
ครับ อืม อา ใช
เอาคลิปของเราเนี่ยไปรวมให้ไม่ต้องกลัวนะฮะ
่ แต่เชื่อเหอะว่าวัน เอ่อ เที่ยงคืน เที่ยงคืนวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยนะ วันเนี้ยนะ
ครับ
ก็คงจะมีภาพบรรยากาศออกมาอีกเยอะเลย
ต้องมีอะไรดีๆให้ให้เราดูอะนะฮะ
ใช่ นะฮะ อ่ะ วันนี้ก็เป็นวันดีๆ ก็เลยนำบทเพลงพรปีใหม่ ซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ อ่า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาฝากคุณผู้ฟังด้วยครับ พรปีใหม่ครับ สวัสดีครับ พี่สุจิต พี่สวัสดิ์ชดา พี่ทองมีขันสารัตน์นะฮะ สวัสดีปีใหม่นะฮะ นางสาววันใหม่นะ สวัสดีครับ คุณเอกราชไตรปัญญา สวัสดีครับ คุณเบญญาภา สวัสดีครับ คุณปุ๊นะฮะ ผู้หญิงคนนี้หวังดีเสมอครับ บทเพลงพรปีใหม่ครับ
ครับพรปีใหม่นะครับ
อืม
ใครก็ปรารถนาอยากจะได้พรนั้นใช่ไหมครับ
ครับ คนที่ไปลงนามถวายพระพรชัยมงคลนะฮะ ที่ เอ่อ พระบรมมหาราชวังนะครับ ตรงข้ามศาลาสหไทยสมาคมนะครับ ก็จะได้รับของที่ระลึกเป็นปฏิทินหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยนะ
ครับ
นะครับ โดยจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรได้ตั้งแต่วันที่วันที่หนึ่งมกราคมเนี่ย ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ วันที่หนึ่งมกราคมนะฮะ
ครับ
อ่า หลังจากที่ทำบุญตักบาตรวันปีใหม่เรียบร้อยแล้วก็ไปกันได้ แต่งกายก็สุภาพนะฮะ ไม่ใส่เสื้อแขนกุด ไม่ใส่เสื้อเกาะอก ไม่นุ่งกางเกงยีนนะฮะ งดกางเกงขาสั้นนะฮะ แล้วก็ต้องแสดงบัตรประชาชน หรือว่าหนังสือเดินทางนะครับ อืม
ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็อีกข่าวนึงที่น่าสนใจในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
ทางมูลนิธิเมาไม่ขับนะเขาบอกว่าปีนี้ส่งท้ายปีเก่าปีนี้เพื่อต้อนรับปีใหม่สองห้าหกเก้าเนี่ยร้านรวงต่างๆเนี่ยนะครับที่เปิดบริการแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเข้าไปดื่มเนี่ยนะ
ครับ
ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยเพราะมีกฎหมายจะออกมาบังคับนะฮะว่า
อืม
ต้องดูแลลูกค้าในร้านถ้าหากว่าเมาแอเนี่ย
ครับ
นะต้องทำการตักเตือนว่าอย่าออกไปขับรถ
อืม อ๋อ
อ่าถ้าลูกค้าไม่เชื่อให้ถ่ายคลิปเอาไว้ว่า
อืม อืม ว่า
ร้านเราได้ทำหน้าที่แล้ว
อืม
ไม่เช่นนั้นถ้าหากว่าไม่เตือนและลูกค้าออกไปขับรถแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุชนคนอะไรพวกนี้
อืม ครับ
ร้านต้องรับผิดชอบด้วย
อา
อืม
เพราะทางร้านนี่มีส่วนส่งเสริมการขาย <chuckles>
ครับ
กระตุ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
บางทีเขาเมาแล้วจะเอาอีกก็เติมให้อีก
อืม
อืม แล้วก็ไปกระตุ้นเขาอีกนะ เต็มที่เลยพี่นะ นาน ๆ ที
ครับ
นะ อยากจะได้กำไร
อา
อยากจะได้ยอดขาย แต่ไม่ได้สนใจถึงสวัสดิภาพที่จะเกิดขึ้นแก่ลูกค้าเนี่ย
ต้องสนใจด้วย
ต้องสนใจด้วย
ครับ อาเราเตือนแล้วนะ
อืม
เราเตือนท่านแล้วนะครับ
อ่า ครับ อันนี้เป็นกฎหมายนะ
เป็นกฎหมายออกมาในช่วงนี้นะครับ
ออกมาเป็นกฎหมายเพื่อจะเตือนนะครับว่า คนขายก็ต้องมีก็เรียกไง เดี๋ยวจรรยาบรรณนะนะ
ครับ
นึกถึงว่าหลังจากเนี้ยเราได้ตังค์เขาแล้วเนี่ย แต่ชีวิตเขาจะเป็นยังไงต่อ
อืม
ใช่ไหมฮะ เขาอาจจะไปก่อเกิดอุบัติเหตุนะฮะ ทำให้เกิดความสูญเสียก็ได้นะครับ
ครับช่วยกันดูแลนะครับ
นั่นก็ ช่วยกันดูแลกันและกันนะครับ ทีนี้ ถามว่าฉลองปีใหม่กับใครนะครับ ในโพลที่ที่เขาไปสัมภาษณ์กันเนี่ย นะครับ อันดับหนึ่งเลยเนี่ย กับคนในครอบครัวนะ อืม
อือฮึ
กับคนในครอบครัว
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ รองลงมาก็คือคนรักหรือว่าแฟนนะฮะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสามนี่คือเพื่อนๆนะ นะ อันดับสี่ <laughs> คนเดียว
อยากอยู่ อยากอยู่เงียบ ๆ คนเดียวเนี่ยนะ
อ่า แบบพี่เบิร์ตว่านี่แหละอยากอยู่เงียบคนเดียว
อ๋อ
แล้วมีอันดับที่ห้า ไม่แน่ใจฮะ คือยังงงอยู่
ครับ
อืม ไม่รู้จะไปหรือไม่ไป หรือจะยังไงดีชีวิตเนี่ยนะฮะ ก็เลยไม่แน่ใจ นะ มี มี มีอีกคำถามหนึ่งว่า มีไหมแบบที่จะไม่ฉลองปีใหม่เลย มี ร้อยละหกเลยนะ
ครับ
ปีใหม่ก็เหมือนกับปีเก่า เหมือนกับทุกๆวันนั่นแหละ ไม่ต้อง
ชินแล้ว
ไม่ต้องฉลองฉลองนะ
<chuckles> ฉันชินแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> ไม่รู้สึกอะไรเลย ก็มีนะ
เออ
คนประเภทนี้ก็มีนะครับ อืม นะครับ อ่ะ ก็ บางคนไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านก็จริง แต่ว่ามีโอกาสได้ฉลองกับเพื่อนกับฝูงผ่านโซเชียลนะ นะแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมก็คงจะเป็น
ครับ
Facebook Instagram ไลน์ TikTok นะครับ อ่า บางคนบอกโอ้ไม่ได้ใช้งานอะไรพวกนี้เลย ท่านจะไปอวยพรท่านก็เตรียมกระเช้า เตรียมผลไม้ เตรียมขนม คุกกี้ อะไรเงี้ยนะ
ครับ
เดินไปหาด้วยตัวเองเลย โดยเฉพาะเพื่อนบ้านนะ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็ เดินไปอวยชัยให้พรกัน แล้วก็พร้อมกับ ส้มสักถุงหนึ่งอะไรเงี้ยนะ ขนมคุกกี้สักห่ออะไรเงี้ย
ครับ
ไปไปมอบให้กัน
อืม
ก็ก็เป็นการส่งมอบความสุขด้วยตัวเองก็มี อันดับสามนี่ใช้วิธีการโทรศัพท์ไปอวยพร ไม่เคยโทรไปเลยที่ผ่านมาเนี่ยเกือบทั้งปีไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลย
ครับ
ลองโทรไปหาหน่อยว่ายังอยู่ดีมีสุขไหมอะไรเงี้ย ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ด้วย
อืม ครับ อา ก็อย่าลืมบันทึก อ่า เบอร์ต่าง ๆ สายด่วนอะไรต่าง ๆ นะครับ ที่เขารวบรวมมาให้เนี่ยนะครับ
ครับ อืม
<chuckles> บันทึกไว้ใน ไว้ในมือถือเราก็ ก็ดีนะ
ครับดีฮะ
เผื่อจังหวะฉุก ฉุกเฉินเราจะได้นึกออกไง
ครับ
นะครับ บันทึกเป็นรูปไว้ก็ได้นะ เขาก็จะมีหมายเลขต่าง
ครับ
ๆ นะ อย่างเช่น อ่า มีอะไรมั่งล่ะ มี
อืม
อ่า หนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ย
อืม
รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ พวกเบอร์ทางหลงทางหลวง อะไรพวกเนี้ยนะครับ
ครับ
ศูนย์เอราวัณ
ครับ
มี หนึ่งหกสี่หก นะครับ
ครับ
เจ็บป่วยฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า อันนี้คนไทยน่าจะชำนาญ
เออ ในครั้ง ครั้งที่แล้วเนี่ย ตำรวจเขาลอง ลองให้ประชาชนโทรไป
<laughs> หมายเลขนะฮะ หนึ่งหกหกเก้า เนี่ยนะ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เลือก หนึ่งเก้าหนึ่ง
อ่า ลองโทรไปดู
ปรากฏว่า
ว่า ว่าประสบอุบัติเหตุอยู่ตอนนี้ โทรไป หนึ่งเก้าหนึ่ง สิ
อืม
โอ้ ใช้เวลาพอสมควร โทรเสร็จแล้วก็ซักใหญ่เลยนะ ซักว่าชื่ออะไรอยู่ตรงไหนยังไง
ครับ
ใช้เวลาซักอยู่นาน
โอ้
จนกระทั่งคนที่เขาบอกว่า โอ้ ผมแย่แล้ว ต้องรีบมาเลยครับ รีบมาเลยครับ
อืม
อ่า ทางหนึ่งเก้าหนึ่งว่าไง ให้โทรไป หนึ่งหนึ่งหกเก้า
<laughs>
<laughs> โยนต่อไปอีก
โธ่
เออ อ่ะ ยังไงก็ลองดูหลายๆเบอร์แล้วกัน
เออ ครับ
เบอร์แรกไม่ติด หนึ่งเก้าหนึ่ง ไม่ติดก็ หนึ่งหนึ่งหกเก้า
อืม
ก็ได้นะฮะ หรือไม่ก็ญาติคนสนิทนะฮะ ที่ ที่เราจำเป็นจะต้อง อ่า อาจจะพึ่งพาอาศัยเขาได้เนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่า นอกจากช่องทางโซเชียล นอกจากเดินไปพบด้วยตัวเองแล้ว อันดับสุดท้ายของการส่งความสุขก็คือการส่งสคส
อืม
ยังมีเหมือนกันนะ
ครับ
ยังมี แต่ว่าอยู่อันดับท้ายเลยนะฮะ ไปสังเกตตามห้าง ตามร้านรวงต่างๆ ไม่ค่อยมีจำหน่ายแล้ว ย้อนกลับไปสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะ โอ้โห ในช่วงนี้นะ วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ แน่นๆเลยนะ
อืม
การ์ดที่ออกแบบรูปแบบต่างๆ มีทั้งดนตรี <laughs> มีทั้ง เขาเรียกอะไร กากเพชรก็มีนะ
ครับ
อืม นะฮะ
อืม เยอะนะฮะ
ครับ
ก็ช่าง ครีเอท อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องกลัวนะ
ครับ ของขวัญปีใหม่นิยมให้อะไรกัน อันดับหนึ่งนี่เป็นอาหารและเครื่องดื่มครับ เพื่อสุขภาพ
อืม
อาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุข
ให้เหล้าเท่ากับแช่งนี้เราไม่ให้แล้วใช่ไหม
อ่า เขาบอกอยู่อันดับท้ายเลย เอ่อ เหล้าเนี่ยนะ อืม อันดับหนึ่งพวกอาหารเครื่องดื่มสุขภาพ อันดับสองคือช็อกโกแลตคุกกี้ขนมอะไรพวกนี้นะฮะ กาแฟ อันดับสามก็คือเงินสด
ครับ
บัตรแทนเงินสด อืม
อืม
นะครับ อันดับสี่ก็คือเครื่องประดับสร้อยนาฬิกาอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
อันดับต่อมาก็คือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย อันดับที่หกคือผลไม้ อันดับที่เจ็ดคือสมุน ผลิตภัณฑ์สมุนไพร อันดับแปดน้ำหอม อันดับเก้าเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
ครับ โอ้ นะฮะ เออ เอา ก็เครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะให้คนอื่นในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่แบบได้มาตรฐานหน่อย
ได้มาตรฐาน
นะฮะ
นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ
เน้นๆหน่อยนะครับ
ครับ อีกสักเพลงหนึ่งนะฮะ บทเพลงในช่วงเทศกาลปีใหม่ เชิญรับฟังครับ น่าจะเหลือนิดเดียว สวัสดีครับ คุณตุ๋มติ๋มคนเดิมฮะ สวัสดีครับ จากลำพูนนะฮะ จากลำพูนนะฮะ สวัสดีครับ พี่สวัสดิ์ชาดา สาธุ ขอบคุณครับ นี่ พินิตยาอินทรแก้ว สวัสดีครับ คุณเบญญาภาฮะ พี่ทองมีพี่สุจิตนะฮะ นิดเดียว นี่คือบทเพลงในช่วงเทศกาลปีใหม่หวังให้คุณผู้ฟังทุกท่านเบิกบานนะฮะเบิกบานสำราญใจ จิตใจเบิกบานมีความสุขก็ บุคลิกก็ดีนะคนที่จิตใจไม่ค่อยเบิกบานขุ่นมัวเนี่ย
ครับ
บุคลิกไม่สู้จะดีนะหน้าบอกบุญไม่รับเนี่ยนะฮะก็ไม่มีสง่าราศี
ครับ พากายไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆแล้วอย่าลืม อ่า ทำให้ใจได้พักผ่อนด้วยนะครับบางคน
อืม
ก็คือพากายไปก็จริงอะ แต่ว่าใจไม่ค่อยได้พักผ่อน ยังคิด
ยังกังวลเรื่องการเรื่องงาน
ยังกังวลมากมายเลย
โอ้นะฮะ
นะฮะ กายก็รับภาระหนักไปไปดื่ม
ครับ
ดื่มดื่ม แล้วก็ดื่ม
อืม ครับ
เหมือนจะได้พักผ่อน แต่ไม่ค่อยได้นอน
อ่า คุณสามีขับรถภรรยาก็งดการบ่นบ้างนะฮะ
<chuckles> ครับ ใช่ๆ
ช่วงไปเที่ยวเนี่ยนะฮะ
<chuckles>
เออเพลาๆบ้าง
เออ คุณภรรยาไม่ต้องขับแทนนะครับ เออคันนั้นมาแล้ว
อืม
มาแล้ว คันหลังจี้เราไปจังเลย
<laughs>
โอ้
เดี๋ยวกลายเป็นว่าเที่ยวไม่สนุก
ครับ
อืมบอกอ้าวจัดไปเลยพี่อืมให้กำลังใจกันนะครับปีใหม่จะได้สดชื่นเบิกบานกันนะครับนี่คือศาสตร์แห่งธรรมะพระราชาเช้านี้ส่งกำลังแรงใจให้คุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยผมสุธีสุขสากล
นพดล ทิติภาธร
พรุ่งนี้เช้าพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับพี่ประภัยทุมานามฮะสวัสดีครับ พี่ประภัยทุมานามนี่อยู่จังหวัดไหนครับ คุณตุ้มติ๋มนี่จากลำพูนพี่สวัสดิ์นี่จากอุบลราชธานีนะฮะ พี่สุจิต พินิตยาอินทรแก้ว พี่สุจิตนี่อยู่ที่ไหนเอ่ยพะเยาหรือเปล่า
อืม เอ๊ะ ผม ผมจำชื่อ ชื่อเพจหมอแท้จริง ที่พูดเมื่อวานไม่ได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องไปดูอีกทีหนึ่ง
มาไหมครับ
อ่า ใช่ๆ มัน มัน มันจะมีอีก อีกเพจหนึ่งสำหรับให้เราเนี่ยสามารถที่จะแชร์วิดีโอที่เราถ่ายได้ในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยเกี่ยวกับการขับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เป็นการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
เตือนกัน
มาเตือนกัน
อืม
ไปเจอแบบคนกำลังแบบนะขับแบบโอ้โหหวาดเสียวมาก ถ้าเราถ่าย
อืม
ถ่ายได้ทันเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นหลักฐานชัดเจนเนี่ย
อืม
เอามาลงโซเชียลได้นะครับ
ครับเออแต่ว่าตอนถ่ายเองก็ต้องระวังด้วยนะ
ต้อง ต้องระวัง
ไม่ใช่ขับไปถ่ายไปด้วยกลายเป็นว่าเราก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัย
<laughs> ครับ
เออ บางทีคนอาจจะอะไรล่ะโฟกัสผิดจุดนะนะบอกเออไอ้คันนั้นก็ขับประมาทแล้วคุณเองก็ขับประมาทด้วยเหมือนกันนะสมมติถ่ายเห็นพวงมาลัยนะตัวเองกำลังขับอยู่ด้วยมือข้างหนึ่งมือหนึ่งก็ถ่ายคลิปอะไรเงี้ยนะ
อืม ครับ อืม หรือว่าจะใช้คลิปจาก
ก็เสี่ยง
อ่า กล้องหน้ารถก็ได้ แล้วก็
อืม
เอามาตัดต่อเอาตัดตัดเอา
อย่างนั้นดีกว่า
มาตัดบางช่วงบางตอนเอา
ครับ ครับ คุณนิตยา อินทรแก้วจากจังหวัดศรีสะเกษโอ้อยู่ใกล้ชายแดนไหมฮะคุณนิตยาครับ พี่ประภัยนี่จากสกลนครเนาะโอ้ยินดีต้อนรับครับคุณวัชรินทร์นะคุณวัชรินทร์ปราสาททอง คุณวัชรินทร์นี่อยู่ที่ไหนนะ นะ ตามยุคตามสมัยเนาะสมัยก่อนส่งสคสอืมปัจจุบันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีส่งอะไร อืม
อืม <coughs>
อืมอากาศตอนนี้ก็ อุณหภูมิลดลงเนาะเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
แถว ดอยหล่อประมาณสิบองศามั้งเห็นพออภัยว่างั้นนะ ดอยหล่อนะ
อือฮึ
สิบองศาถ้าอินทนนท์นี่ก็ประมาณสององศาเช้าเช้า
ครับ
คุณนิตยาอยู่ขุขันธ์ศรีสะเกษนะฮะอ๋อขอบคุณครับ พี่ประภัยสกลนคร ก่อนกวยเสเรนอ๋อ โอ้ชรินก่อนกวยเสเรนเนาะปราสาททองเนาะอืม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  โอเค โอเคก่อนกวยเสเรน อืม ต้องกล้องหน้ารถนะฮะถึงจะปลอดภัยโอเคครับ
ครับ
พี่สุจิตขอตัวก่อนไปธุระขอบคุณนะฮะโชคดีครับ ลาไปก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับเดินทางไปไหนก็ปลอดภัย ทั้งครอบครัวนะครับ